ต่อไป โยมทัน ขอสอบถามค่ะ ป่วยจิตเวช กินยารักษา และปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้าน ฟังธรรมสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวัน มีโอกาสบรรลุโสดาบันไหมคะ มีได้นะ ขอให้มีศีลนะฮะรักษาศีลเอาไว้นะ กินยา ตามแพทย์บอกนะทำให้แพทย์ให้คำแนะนำ มันไม่ได้เป็นบ้าใช่ไหม อันนี้มันคือ เป็นอาการป่วย ที่ไม่ใช่ว่าขาดสติ บ้านี่คือบ้าแบบขาดสตินะอันนี้ยังมีสติอยู่ สามารถเจริญสติได้สวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวัน ขอให้ กินยาตามที่แพทย์สั่ง อย่าเลิกเอง มันมีข้อควรระวังคือบางทีภาวนาไปเนี่ยมันดูดีขึ้น พอดูดีขึ้นแล้วก็หายแล้วมั้งแล้วก็เลิกยาไปเองนะอันนี้บางทีจะทำให้ บางทีมัน หายไม่สนิท มันหายได้แต่ว่าต้องกินต่อเนื่องสักหน่อยยานะครับ คือหมายถึงว่าถ้าป่วยแล้ว รับการรักษาแล้ว อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว ก็ควรจะให้แพทย์ท่านเห็น เห็นจนมั่นใจว่าหาย ถ้าไปเลิกเองเสี่ยงเกินไป แต่การภาวนานะช่วยได้อยู่แล้วนะ ส่วนโอกาสที่บรรลุโสดาบันขออภัยโอกาสที่จะบรรลุโสดาบันเนี่ย ไม่ ได้ถูกตัดขาดไปอ่ะ จะบอกว่า ป่วย ตรงเนี้ย แล้วมันจะทำให้ไม่บรรลุหรือไม่ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ คนที่จะไม่บรรลุก็คือบ้าใบ้บอดหนวกแบบ คือ ยังไม่จัดในอยู่ในกลุ่มนั้น สามารถได้สามารถบรรลุได้ โดย ป่วยจิตเวชเนี่ยคือป่วย พวกเคมีในสมองมัน ไม่สมดุล